ลักษณะของวิธีการป้องกันหรือว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะหลังจากที่ ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปแล้วนะครับนะ เพราะทุกอย่างมันยังอยู่นะถึงเราจะโค่นต้นยางไปแล้วนะลักษณะมันยังอยู่นะยังทิ้งเชื้อทิ้งอะไรไว้อยู่แต่เราจะทำอย่างไงได้บ้างนะครับที่จะ บรรเทานะทีนี้เราก็กลับมานะ ดูถึงการแก้ปัญหาเรื่องของเชื้อราขาว เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับนะ เพราะจะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากครับ ทีนี้ครับ ผมอยากให้พี่น้องเนี่ย ดู คลิปนี้ก่อนนะครับนะถ้าหากว่าพอมีเวลานะครับเดี๋ยวจะมีคาร์ดสีดำนะวิ่งออกมา อยากให้พี่น้องเนี่ยแตะเอาไว้ดูก่อนเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ มันจะเผยให้เห็น ถึงเชื้อราขาวที่มันบุกโจมตียางนะ พูดถึงยางก็อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ เพียงแต่ว่ายางแปลงนี้มันอยู่บนกวนนะอยู่ไกลไปจากบ้านของทางเจ้าของ ซึ่ง ในช่วงที่เชื้อราเขาเริ่มบุก ใหม่ๆถ้าเราได้รักษาตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่ายับยั้งบางส่วนไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ มันก็อาจ จะทำให้การลุกลาม ที่มันไปอย่างรวดเร็วเนี่ย ยับยั้งลงได้ การแก้ปัญหา หลายท่านบอกว่าตากดินก่อนที่จะปลูกยางนะในช่วงที่ปรับพื้นที่ใหม่ๆนะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะแก้ปัญหาโดยการ ไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น สวนบนกวนนะที่ผมบอกพี่น้องอยู่เนี่ย เขาเปลี่ยนไปปลูกปาล์มเลยนะครับอันนั้นก็ข้ามช็อตไปนะครับนะแต่นี่เราจะมาพูดกันถึง โรคเชื้อราขาวนะที่มันแฝงตัวอยู่ในสวนยางของเราแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะให้พี่น้องเนี่ย ดูถึงลักษณะพื้นที่ของผมนะครับ ของผมเนี่ยโดนไป2จุดนะครับแต่ผมเนี่ยเห็นซะก่อนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันยังแฝงตัวอยู่อีกหรือไม่นะครับ แต่เมื่อเชื้อมันโผล่ขึ้นมาแล้วหรือว่ามันมีปฏิกิริยากับต้นยางแล้ว เราก็ไม่ปล่อยโอกาส ให้มัน ได้ขยายพันธุ์ เพิ่มจาก10เป็น100จาก100เป็นพันนะครับ เราก็ต้องจัดการเสีย ที่บอกครับ ผมใจดูพื้นที่ของผม ถ้าพี่น้องสังเกตนะครับ จากต้นยางต้นนี้ต้นนี้ครับ ก่อนหน้านี้ ที่มันเป็นหลุมอยู่นะ นั่นคือบริเวณที่ ผมขุดนะเป็นแนวป้องกันนะครับ กับร่องเนี้ย แล้วยางอีกต้นหนึ่งนะอยู่บริเวณ ต้นเตรียมครับ แต่ว่าแถวเนี้ย ผมโดนเชื้อทำลาย ไป2ต้นนะครับ ทีนี้บริเวณนี้ครับนะบริเวณนี้ มันเป็นบริเวณที่ รถแทรกเตอร์นะเขาได้ใช้ การ ขวาดนะเดี่ยวไม้ต่างๆนะครับ มาสุมเอาไว้ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับ เชื้อราขาวเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกครับ มันอาศัยแฝงตัวอยู่กับพวกไม้ผุบ้างนะ จากกิ่งไม้เก่าๆนะในยางรุ่นก่อนนะครับ พอทีนี้ครับ มันก็เกิดแพร่กระจายนะครับ ดินบริเวณตรงนี้ครับเมื่อก่อนนะปลูกอะไรไม่ได้เลยครับนะขนาดต้นจำปาทองยังไม่อยู่ <laughs> พอได้ทำการปรับปรุง โดยการขุดแนวป้องกัน นะ อันนี้เป็นวิธีโบราณนะครับ ขุดแนวป้องกันเลยครับนะแล้วใช้ปูนขาวพวกนี้ครับโรยนะปูนขาวโรย ไปทั่วเลยทั่วบริเวณนี้นะสลับกับ โดโลไมต์บ้างนะครับ แล้วถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ ที่มีลักษณะของ น้ำหมักชีวภาพที่ยับยั้งเชื้อหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางเคมี ที่ช่วยยับยั้งเชื้อ ก็ใช้ได้เลยครับนะ คือเพียงแค่ว่า เคมีภัณฑ์กับ ผลิตภัณฑ์ทาง ชีวภาพเนี่ยอย่าใช้ร่วมกันนะครับอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะครับนะ เพื่อยับยั้งเชื้อ ผมก็ ปล่อย ตรงนี้เอาไว้พักหนึ่งนะครับนะปลูกพวกไอ้หญ้ามันขึ้นกลุ่มนะครับ แล้วก็ขุดดินเป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วก็ใช้ปูนขาวโรยลงไปนะในหลุมอย่างนี้ครับ นะ นี่คือวิธีแค่เบื้องต้นไปก่อนนะครับ ทีนี้ครับพอวันเวลาผ่านไปนะไม่รู้นะครับว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าใต้โคนเนี่ย มันจะยังมี พวกราขาวแฝงตัวอยู่หรือไม่นะครับ แต่จากสังเกต ยางนะครับก็ยังไม่มีอาการใดๆนะครับ หลังจากที่ได้ทำการปราบเบื้องต้นมาแล้วนะครับนะยับยั้งเบื้องต้น รักษาตามอาการว่างั้นนะครับ นั่นคือการยับยั้งเชื้อนะครับ เบื้องต้นนะครับ คือไม่ให้มันเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับไอ้ส่วนที่มันอยู่แล้วอ่ะ เราไม่รู้นี่ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะจนกว่ามันจะ แสดงตัวออกมานะครับ แต่พอมันแสดงตัวออกมาแล้วนะครับการที่เรา ไม่จัดการนะครับ ในเรื่องของไม้ผุ หรือว่าต้นยางที่ เชื้อรา มากัดกินจนกระทั่งเขาตายไปนะครับ เพราะนั่นนะมันหมายถึงการ ปล่อยให้มีโอกาสนะปล่อยให้พวกเชื้อเนี่ยมันมีโอกาสในการฟักตัวแล้วเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยครับ ไอ้ลักษณะแบบนี้เชื้อมันจะแฝงตัวอยู่ที่บริเวณ รากยางโคนยางนะครับ เพราะฉะนั้นครับทางที่ดีคือต้องเผา หากใครมีผลิตภัณฑ์นะที่เกี่ยวกับการปราบเชื้อฆ่าเชื้อเมื่อเรารู้แล้วนะ มันมีโจทย์อยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถจะป้องกันได้นะ โรยหรือใส่บริเวณนี้ ถามว่าทำไมครับก็เพราะว่าพวกนี้ เชื้อมันยังอยู่ไงครับ เชื้อมันอยู่บริเวณเนี้ยใต้ดินเนี่ย ถ้ารากยางฝั่งโน้นมาถึงแน่นอนมันอาจจะกำลังกัดกินรากยางอยู่ นะครับเนื่องจากการดำเนินการของมันไปอย่างช้าๆนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ กว่าที่จะมีลักษณะของปฏิกิริยาของต้นยางนะ ทำให้เราไม่รู้นะแต่ที่เรารู้แน่ๆคือต้นเนี้ย ชัดเจนแล้วไงครับ จริงๆอ่ะ ก็เผาก็ได้ครับนะ ขุดนะถ้าเป็นแบบโบราณนะ <laughs> ขุดครับ ขุดให้ลึกประมาณสัก ประมาณเข่าอะนะ ขุดและลึกประมาณเข่าแล้วก็ไม่ต้องกว้างเยอะนะ ก็ โรยนะโรยพวกปูนขาวอะไรต่างๆ หรือว่าเราอันนี้ต้องเผาแน่นอนครับต้องเผาไปเลย เพราะไงครับเพราะว่าพวกสปอร์เชื้ออะไรเชื้อต่างๆเนี่ย มันอยู่ในนี้ครับนะมันอยู่บริเวณนี้นะอย่างที่ผมบอกนะต้องรักษาตามอาการครับ เพราะเชื้อราขาวเนี่ยมันอาจจะอยู่ทุกที่นะครับอยู่ทุกที่แหละ แต่ทีนี้มันจะไปจับต้นยางตอนไหนต้นยางจะมีปฏิกิริยาตอนไหน อันนั้นมันก็ต้องรอลุ้นนะครับ และถ้าถามว่า ความช้าความเร็วนะที่มันจะไปโดนต้นยางหรือต้นยางจะออกอาการเนี่ยอันนี้เขาบอกไม่ได้อีกครับนะ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาตัวเร่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่เหมือนกันในแต่พื้นที่หรือว่าในแต่ละฤดูกาลนะครับ ในกรณี ถ้าเป็นในช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับกับเชื้อพวกเนี้ย เพราะเชื้อพวกนี้มันชอบ บุกหนักรุกหนักก็ในช่วงที่ฤดูฝนนะครับ พอเข้าฤดูฝนเนี่ย เพราะต้นยางเนี่ยมันก็ต้องเป็นไงครับ ก็ต้องเผชิญกับเชื้อใบร่วงบ้างนะแล้วเชื้อราใต้ดินที่มีอยู่เดิมแล้วนะต้นยางพอต้นยางก็เจอเชื้อใบร่วงเนี่ยก็จะอ่อนแอนะครับนะมันก็เหมือนคนนะครับนะอ่อนแอลงเนี่ยก็อาจจะถูกเชื้ออื่นโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของเชื้อรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่คลิป เชื้อราที่โจมตี ยางบนกวนนะครับจนกระทั่งใช้คำว่าสายเกินแก้ได้เลยนะสำหรับแปลงนั้นณปัจจุบันนี้นะครับยางแปลงนั้นนะเขาทำการโค่น ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ คาดว่าจะเอาปาล์มไปลงหรือยังไงนะครับ แต่สำหรับพี่น้องที่ปลูกยางนะครับก็ดูครับตามลักษณะ ถ้าหากว่ามันมี ต้นยางที่โดนเชื้อแล้วนะครับเราก็สามารถจะทำแบบนี้ได้ครับ ตัดมันลงมาโค่นมันลงมาแล้วก็จัดการเผาซากที่เหลือนะครับ ส่วนที่มันยังอยู่ใต้ดินพวกเชื้อราที่มันยังอยู่ใต้ดินอันนี้บางที ถ้าหากว่าใครคิดว่า สงสัยว่ามันจะมีเชื้ออยู่ที่ต้นนี้ต้นนี้ บริเวณนั้นบริเวณนี้ก็สามารถใช้ ผลิตภัณฑ์หรือว่าแม้แต่สารที่เกี่ยวข้องกับชีวภาพนะก็สามารถใช้เพื่อป้องกันนะยับยั้งนะ อย่างที่บอกครับต้องรักษาตามอาการ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันอยู่แล้ว และไว้พบกันใหม่ในคลิปและ playlist ต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ